สนธิญาบุกกกต.ร้องสอบสคส.ทักษิณสมาชิกเพื่อไทยโอ๊คถูกต้องหรือไม่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายสนธิญาสวัสดี อดีตที่ปรึกษากรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ยื่นเรื่องต่อกกต.เพื่อให้ตรวจสอบใน สอง ประเด็นคือ หนึ่ง ตรวจสอบลายนิ้วมือในสคส.อวยพรสวัสดีปีใหม่ของพรรคเพื่อไทย ว่าเป็นของนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ สอง ขอให้ตรวจสอบสถานะของนายพานทองแท้ชินวัตรว่าเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ถูกต้องตามกระบวนการหรือไม่นายสนธิญากล่าวว่าที่ผ่านมานายพานทองแท้ได้ออกมาเคลื่อนไหวในหลายเรื่องได้เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายมีชื่ออยู่ในทะเบียนของกกต.แล้วหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเปรียบเทียบกับของตนเองที่เคยมายื่นลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่กกต.ซึ่งทางกกต.ได้ตอบมาว่าไม่มีรายชื่ออยู่ในพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้ากรณีแบบนี้พรรคการเมืองจะต้องส่งรายชื่อผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนั้นๆทุกๆสามเดือนโดยกรณีของตนเองที่สมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐผ่านมาห้าเดือนไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนของนายทะเบียนพรรคการเมืองและก่อนหน้านี้ได้ปรึกษากับกกต.และฝ่ายกฎหมายว่าการที่จะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่สมบูรณ์แบบนั้นจะต้องเริ่มที่ตรงไหนจึงเรียนมาถามนายพานทองแท้ที่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือไม่ผมมาขอลาออกจากพรรคการเมืองเขาก็บอกไม่มีรายชื่ออยู่ในพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งผมก็ต้องถามด้วยถ้าเป็นอย่างนี้โอ๊คมีชื่ออยู่ไหมถ้าไม่มีชื่อโอ๊คที่ไปเกี่ยวข้องก้าวไกลอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็กลายเป็นว่าชี้นำบงการเพราะผมไม่ได้ไปชี้นำบงการพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดเลยนายสนธิญากล่าวอย่างไรก็ตามหลังจากนี้ก็จะไปยื่นเรื่องต่อกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติถึงการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมของนายพานทองแท้ที่วิพากษ์วิจารณ์การเคลื่อนไหวของตนว่าเหมือนกับสุนัขรับใช้เลียรองเท้าบูทหรือรับใช้เผด็จการและช่วงบ่ายวันนี้จะเดินทางไปที่ศาลอาญาเพื่อใช้สิทธิฟ้องนายพานทองแท้ฐานความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในระบบคอมพิวเตอร์ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ